ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับมาในช่วงนี้ครับแชมป์จัดไปจะขอพาคุณผู้ชมไปจัดเต็มกับสีสันบรรยากาศของงานนี้กันครับว่าจะสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดไหนและทำไมงานนี้ได้ถูกอกถูกใจเหล่าบรรดาขาแดนซ์กันทั้งโลกไปชมกันครับสำหรับงานนี้ประตูเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาครับผู้คนก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆฮะสิ่งที่สังเกตเห็นสำหรับงานนี้นั่นก็คือการจัดเต็มของผู้ที่มางานนี้ครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กแนวเรเก้สกาดิสโก้โฮเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะสาวๆครับที่ต้องบอกว่าใครไม่มางานนี้พลาดเสียดายแทนจริงๆครับ มานอกจากสีสันของเหล่าผู้ชมในงานนี้แล้วนะครับเหล่าศิลปินแขนงต่างๆในบ้านเราก็ไม่พลาดที่จะมาสัมผัสบรรยากาศของงานระดับโลกครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับและนี่ครับตัวพ่อของวงการฮิปฮอปเมืองไทยไทเทเนียม
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับ เป็นหนึ่งในความภูมิใจของไทยที่ได้ขึ้นไปเล่นเพลง บน แมงมุมคุณขันเงินและคุณคีซี่
แบงแบงแบงสวัสดีครับ
เป็นไงความรู้สึก feeling ที่ได้ขึ้นไปเล่นข้างบนเป็นไง
สุดยอดครับ ร้อน เพราะว่าข้างบนนี่มันที่มันแคบแต่ว่าตื่นเต้นครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้น แล้วพอเล่นไปเล่นมามันก็เริ่มเข้าเข้าขากันแล้ว แล้วก็โอเคครับ ก็ตื่นเต้นดีใจที่ได้เล่น
คีซี่เป็นไง
Fantastic, awesome energy, awesome Crowd, good turnout. If you weren't here, you missed out, man. We're great. Hot, very hot.
ถามคือว่าผมว่าคุณคงจะเคยมีโอกาสไปเป็นดีเจหลายที่
อ่ะจริงๆจริงๆอยากจะเล่าให้ฟังว่าเรานี่กลับมาดีเจครั้งแรกในรอบ
การที่
สิบแปด ปี ผมมาเริ่มมาจากดีเจแล้วก็มาทำเพลง
อ่า
ก็เลยหยุดดีเจไป
ค่ะ
ตอนนี้กลับมาครั้งแรกที่งานนี้
สิบแปด ปี
What makes Arcadia special?
What make Arcadia special? โอ้
The spider, man. The spider. That's special.
แล้วก็แนวเพลงด้วยครับเอ่อทุกคนที่เขาเลือกมาในวันนี้เนี่ยแบบแต่ละคนนี่สุดยอดในแต่ละสายของเขา
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าเลือกดนตรีที่ commercial เกินไปอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแนวแนวครับ
ค่ะ
อยากถามเลยไหมอยากถามเลยไหม
สุดยอด
อยากถามว่าพี่ขันวันนี้เนี่ยนอกจากจะมาเป็นดีเจแล้ว ยังมีใครที่แบบเป็นดีเจเด็ดๆที่พวกเราเนี่ยจะต้องรอดูอีก
รอนนี่ไซครับรอนนี่ไซเนี่ยเป็นดีเจที่จะเล่นน่าจะดึกที่สุดเลย เป็นเหมือนเหมือน Godfather ของ Drum and Bass ครับ เหมือนเจ้าตัวเจ้าตัวเจ้าพ่อเลยต้องต้องดูเลย
อันนี้คือต้องดู
อยากอยากถามอะไรไหม
เดี๋ยวเราจะอยู่รอ
วิวไม่อยากถามวิวรู้สึกว่าภูมิใจว่ามีคนไทยที่ขึ้นไปบนนั้นเออ
นะ
ได้ยินปะ
ยังไงดีใจด้วย Take care. Thank you so much.
เอาไปครับผมครับ
Thank you, thank you, thank you, thank you,
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
thank you, man. Thanks, man. Thank you.
ได้ยังไง
เฮ้ เฮ้
เราก็ยังมากันอยู่
โอ้ คือจริงๆเนี่ยอยากเต้นแรงกว่านี้อาจารย์ แต่ไม่ไหวแล้ว พลังหมดแล้ว เพราะว่าตะกี้ได้เข้าไปสนุกข้างในมันมาก
ถูกต้อง
สรุปแล้วนะฮะว่าวันนี้คือให้มองว่าเป็นสุดยอดศิลปะจริงๆ
ฮะ
เพราะว่าหุ่นที่สร้างขึ้นนี่คือ
ค่ะ
ครับ
พูดง่ายๆฮะเศษเหล็ก
จริงๆ
อ่า
คือคือมันมีเสน่ห์เพราะว่าแมงมุมเนี่ย
ป่ะเนี่ย ครับ
ไม่ได้หล่อขึ้นมา
อ่า
อ๋อ
ไม่สามารถจะทำซ้ำได้ความสุดยอดของคุณพิป
ครับ ครับ
แล้วก็คุณเบอร์ดี้ก็คือ
อ่าฮะ
ค่ะ
เขาไปตามประมาณคุยขยะอะคุณ
อ๋
คือเหมือนกับว่ามี
ไปคุยเศษเหล็กมา
อแล้วก็มาประกอบ
มีโรงเหล็กเน่าๆเก่าๆอยู่อะไรอย่างนี้
และเอามาประกอบเป็นแบบนี้
คนไม่เห็นค่าแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยสามารถเอามาประกอบเป็น
โอ้เจ๋งมาก
เขาเขาเรียกว่าสร้างสรรค์และไม่สามารถจะเลียนแบบทุกอย่างมาจากจินจินตนาการเท่านั้น
แมงมุมใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ได้
จินตนาการ
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
อ่ะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็ถือว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้มาชมเรื่องราวของงานศิลปะ ต้องบอกว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งใจจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมาเต้นอย่างเดียวหรือว่ามามันมาสนุก หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยแชมป์จัดไปพามามอมเมาอะไรหรือเปล่า จริงๆเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าดนตรีเนี่ยมันเป็นภาษาสากลนะครับแล้วมันก็เป็นงานศิลปะด้วย
ค่ะ เนอ
รวมถึงงานอาคาเดียครั้งนี้เนี่ยนะฮะเหมือนที่อาจารย์บอกไปนะครับเศษเหล็กชิ้นเล็กๆน้อยๆที่บางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่มีค่าแล้ว
นะ ถูกต้อง
ตอนนี้เนี่ยเข้ามาทำให้มันยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นระดับโลกขนาดนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากข้อคิดให้คุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อย่ามองข้ามในสิ่งเล็กๆน้อยๆ
ใช
แล้วก็อย่ามองในเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีค่ากับชีวิตเลย
่
คือจะบอกว่าถ้าเกิดจะทำอะไรให้เป็นดีง่ายอย่างนี้
อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่ามาออกกำลังกาย
ใช่
ถูกต้อง
มาเต้นได้
แล้ว
ถูกต้อง
นะครับแต่บางคนเนี่ยสมมติไปเล่นกีฬา
ครับ
แล้วมันสูบบุหรี่กันในสนาม อันนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไร
โอ้ไม่ดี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 
ถูกต้อง
ฉะนั้นนี่คือเหตุผลแล้วก็ภูมิใจมากว่างานที่ใหญ่อย่างนี้มาเกิดขึ้นที่ประเทศไทย
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องกีฬาโดนๆในแชมป์จัด
จัดไป
เก่งแค่ไหนติดเหล้าก็พัง
ไม่ค่ะ ให้ถือแก้วนะคะ แล้วสาดเข้าหน้าไปเลยค่ะ ปึ้ง แล้วก็เดินออกสวยๆค่ะ
แล้วก็สามเดือนต่อมาเห็นผล